มันแบบนึบๆพอดีนะ
นึบๆเลยครับ
เดี๋ยวป้า
หลังทำความสะอาดครับ ตัก
น้ำจิ้มราด
น้ำจิ้มราด
โอ้โห
หวานเลยครับผม สุดๆเลย
เดือดมันเหนื่อย เห็นน้ำจิ้มแล้ว นึกถึงหัวย่างเลย ครับ เรียบ
สุขสมหวังดังใจไหมปรารถนากิจบังซื้อหนึ่งประการใดขอให้ทุกท่านประสบสุขประสบชัยครับผม สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่เริ่ม ศักราชไหมปี2565ครับ ก็วันนี้พอดี ช่วงปีใหม่ก็ทำ เมนูเด็ดๆตะกี้ ก็เรียกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
ครับ
อันนี้น้องกันน้องไก่ช่วยทำหน่อยเดี๋ยว
ครับ
ก็เป็นก็เรียกกุ้งหัวมัน กุ้งหัวมัน ปอกาไม่กาบอกกุ้งหัวมันตั้งมาช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างจะ สูงนะนิดก็เป็นกุ้งมาจากทะเลสาบจังหวัดสงขลาครับ กุ้งร่องน้ำตามน้ำเหลวเตะว่าก็เรียกอันนี้ครับ เป็นกุ้งจากกุ้งหัวมันกุ้งหัวมัน เมนูกุ้งแช่น้ำปลา กับกุ้งอบเกลือหายๆครับวันนี้
ครับ
ก็เน้นๆกุ้งแช่น้ำปลา เนี่ยครับ
โอเคมา
เป็นการทำน้ำจิ้มหน่อยเดี๋ยวน้ำจิ้ม มะนาว บีปี สดเลือกสีแดงๆนะคิด บีบีรส อันนี้ใจกระเทียมไต้ กลีบเหล็กถึงหัวหอม ผสมเล็กหน่อยมี ปักขี้ รากปักขี้เดี๋ยวใส่สักนิด
ครับ
ก็มีเกลือครับผม เหมือนเดิมครับยังใช้เกลือวันปัตตานี แล้วก็ใช้โซดาครับผม อันนี้ก็เป็นโซดาครับ
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้เดี๋ยวเลือกที่ตาตาตะกี้
ครับ
กัดไม่ได้ครับนี่น้ำปลาตานี่เนี่ยครับผม
ครับ
ตั้ม น้ำจิ้ม ตั้มน้ำจิ้ม ตั้มน้ำจิ้มก่อนครับผม เลือก น้ำจิ้มก็ใส่ บีบปลีเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กหน่อย แล้วก็ใส่ เกลือเทียม หายๆครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดข้องเตครับเป็นเมนูเจ้าลี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดตามด้วยหอมเล็กหน่อยไม่ต้องหมัก รากผักชี ครับผม ถึงจะตำเลย ตำไม่ต้องตึงละเอียดมากครับ อันนึงเดี๋ยวไป ใส่มะนาวหั่นมะนาวเดี๋ยวจะใส่เข้าไปปั๊มลงไปเลย หายกับเมนูวันนี้ เน้นกับเกลมวันนี้ยองบีไหม
กินคนเดียวนะก็เนี่ย
จริงๆอยากกินคนเดียวครับผม มันได้อิ่ม แต่อยู่กันหลายคนก็ต้องแบ่งปันครับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ ก็ให้ท่านผู้ชมดูรายการสยามเมืองยิ้มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพวกเราก็จะทำไปเรื่อยๆกันครับ
ครับ
ก็เพิ่งกลับครับ
ครับ ในตำเลือก
กุ้งกับกุ้ง
อ๋อแกะใช่ไหมครับ
แกะ
คือแกะอัวกับแกะเปลือกนะ
ครับ
นี่เอาเป็นนางไหม
เป็นไหม อันนี้ครับเป็นน้ำไหมวะนะ
เว้นครับ
โอ้ก็ถือว่าสดมากนะ
ครับ
ครับ
ตัวตัดกลาง
ก็ถือว่าถึง ปอก เปลือกปอกเปลือกนะ
ครับ
จริงๆแต่ว่าก็ควันดีๆก็ไม่ต้องปอกก็ได้กับตังนี้เลยก็ได้
ได้อยู่
ได้ใช่ไหมครับ
ครับ โอเค
คิดถึงปีไหมครับ
คิดถึงกับ
แต่ไม่ตัว
ปีตัวมาเลยครับตะกี้ถึงปีวันนี้ซึ่งว่าก็อยู่กับครอบครัวกับตัวปีเป็นคนรักครอบครัว ปีบอกกันนั่นนะ
อ๋อ
ไอ้กูไม่เจอหรือไม่เจอกันแล้วแต่กูไม่ได้ ก็กุ้งนี่1 กิโลราคา260ครับ
โอ้ รัดไหน
รัดกวนเนียง
รัดกวนเนียง
ใส่ หน้า50ตัวโลนึงครับได้ตรงไหน
ได้ แต่ว่าไม่พืชนะ
กับไม่ปื้อ มันได้ความสด
กุ้งรสตัวใหญ่ตัวเล็กก็ไม่เกี่ยว
ใช่มันได้ความสด
อร่อย
ช่วงปีใหม่มันต้องเน้น เมนูแบบเกลมเกลมครับผม แบบเกลมเกลมครับ ในกรุงทะเลเนาะว่ามันจะ มันร้อย
สดดี
สดครับผม
กินได้ อ๋อ ใหญ่ๆตัว
นี่
กุ้งเลซับเนาะ
กับกุ้งทะเลสาบ
กุ้งด้านน้ำ ว่านี่โลนึงนี่
กับ1 กิโลครับผม
ไม่ว่าเยอะจัง
ก็1 กิโลนี่ก็น่าว่า1 กิโลเก๋ๆ
คือเรา1 กิโลเก๋ๆนี่คือ1 กิโล 1 ขีดปะนั่น
คือเลือก
กับเหมือนกับเรือไปฮิตนะครับผม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวว่า1 กิโลเป๊ะ
ตีอเมริกาจบเล็กว่าให้เลือกไปแล้วน้อง
เลือกไปแล้วครับผมแต่ซึ่งกูเม็ดบอกว่าไม่ต้องให้เลือกกับเอาให้กรอบนี่ครับ
อืม
คืออย่างกิโลโจนี่ก็โอเคแล้ว บอกไอเรือแมวกับผมอยากได้แต่ว่าให้ไอ้กรอบวะ
ครับถึงให้จัดเจน
ไอ้กรอบไอ้กรอบ
กับเดี๋ยวบ่ได้เกินมาไม่บายใจละ
ครับถึงแต่ว่าวิธีการสังเกต กุ้งสดจริงๆครับ เวลาปอกเปลือกครับผม
ติ๊กเลย
ถ้าเป็นกุ้งสดอยากบอกท่านผู้ชมมาเนี่ยคือจะปอกเปลือกออกยากครับ
เนี่ยวัวไม่รุดเนี่ย
ครับจะปอกเปลือกออกยากออกยากมากซึ่งเนี่ยคือลักษณะที่ว่าปอกหายไปเนี่ยก็น่าจะเจน้ำแข็งเลย
โอ้เนาะ
เจน้ำแข็งแล้วก็ทำให้ปอก เปลือกหายขึ้น
ไม่เอาจริงเลยน้องกันปอกกุ้งปอกปูนี่จับแบบ
อ๋อมีฝีมือ
มีแต่มีฝีมือแต่
อ๋อคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
เยอะจัง
ครับครับ
มีหลังเยอะๆน้องกันปอกไง
ได้ครับผม
เออ
โอเคเดี๋ยวรอ
อืม
อันนี้ฝีมือโกเม็ดครับผม
มันเต็มเกลืองครับเอามาเต็มน้ำจิ้ม
ตีมน้ำจิ้มครับโกเม็ดจอไว้ตีมน้ำจิ้มครับผม
เอาตัวเต็มเกลืองเนี่ย
ให้น้องกันครับ กับน้องไก่
มันแช่
แล้วก็ปี
ครับผม กับปีด้วยครับปีจบติม โอ้ตื้อวาริวครับไม่ธรรมดามีฝีมือจริง มันเตคุยครับ
มันดีกี่โมงเลย ครับ แต่ไปรุ่นเลย
คือบ้าเล่ว่ามันยังอะไรมั่งกุ้งเลี้ยงอะนะเอากุ้งตะลีกุ้งตะลี
กุ้งเล่ใช่ไหมคนนี้บอก
อันนี้เลี้ยงธรรมชาติกุ้งเลี้ยงมันไม่มีเลย
ไม่มีอะไรแล้วครับอืม
อันนี้ครับ มันก็เลยพ้าก็ได้ไม่พ้าก็ได้ครับมันเป็นกุ้งตะลีแต่
อยู่ธรรมชาติ
ครับ
มันไม่มีขี้อะไรนะคือไม่มีขี้ติดขัง
ครับครับ
ได้ทีละ
นะครับ
อืม
ไม่มีขี้ติดหลังครับ
ก็คือถ้าพ้าก็ได้มันจะฟูขึ้นถ้าเราล้างโซดา
ใช่ใช่แต่วันนี้เหลือกจะไม่พ้าใช่ไหมครับ
ครับแบบกินแบบนึบ
ได้โอเคคือแต่รวมไม่พ้า
ๆไม่ผ่า
ครับผมล้างโซดาได้กันนะล้างโซดาครับผม
โอเค
โซดานี่เราเลือกที่ว่ามันซาได้ครับผม
ครับ
ล้างทำความสะอาดครับผมฆ่าเชื้อความสะอาดถึงมันจะฟู
ครับนี่สักผักสัก
สักปักเจสักปักนะ
ผักสัก3 นาที
มันได้ฟู
อืม อันเนี้ย
คือมันจะสุกไปประมาณนึงกันนะ
อย่างกัดแล้วขึ้นมันฟองมันฟองมันฟอง
มันจะกัด ใช่ใช่ เป็นการทำความสะอาดที่ค่อนข้างจะดีทีเดียว
ครับครับ
ครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ให้มันแบบเล่น
สะดวก
เสร็จ
สะดวกและรวดเร็ว
รวดเร็วใช่ไหมครับ
ล้างโซดา
ไม่มีโซดาก็ใช้น้ำเกลือก็ได้นะ
ครับ เดี๋ยวนี้มันจะกัดเรื่อยๆเลย
ครับดีครับอันมะนาวต่อเลยในระหว่างที่รอกุ้ง
ครับ
อันมะนาวก็
อันนี้
มะนาวนี่น้ำดีนะ
งามดี
น้ำดีก็เป็นมะนาวที่บ้านครับ
โอ้
เป็นมะนาวที่บ้าน
ถ้าอยากรู้ว่าตอนไหนสามารถติดตามได้ดูในจองสยามเมืองยิ้มครับ
ใช่ ตอนกลางบ้านครับผม
ยกตัวอย่างแกงส้มขะแยง
ไอ้ยะไอ้ยะวันนั้นเลยไอ้ยะ
อ๋อ ได้ได้
แกงส้มปลากระเย้งครับ
ใช่ครับแกงส้มปลาขะแยง
จะคือตอนนั้นตอนเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่มันจะแบบว่า ผิวมันจะตึงๆเลยเพราะว่าต้องรอแล้วก็ให้มันพองแล้ว
อันนี้ก็โป้ง
ระดับนึงครับครับน้ำมีแหละแต่ว่า
ได้นะ โป้งได้ น้ำไม่ได้
ผิวอะ
อ๋อตรงไอ้ผิวตึงวันนี้เลย
ครับครับ ผิวกับ
โอ้น้ำดีน้ำดีครับ
ครับบีบเบาๆพออย่าบีบแรงเพราะว่าผิวมันจะออก
ถือว่าน้ำดีน้ำดี เอาผิวจะออก แต่ผิวมันจะทำบอกน้ำมันที่ผิวมันจะทำให้มันกลมกับแต่บางคนชอบก็แล้วแต่
เป็นยากันนะ
เป็นยาเป็นยา
เป็นยากัน
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวกินอาหารนี่เป็นยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ากินยาเป็นอาหาร นี่คนเดี๋ยวนี้กินยาเป็นอาหารครับกินเป็นกอบเป็นกำเลยครับ
กินไม่ปาด
ครับความดันมั่งเบาหวานมั่งหลายๆเรื่องครับ ครับ
เนี่ย
มันขึ้นมาจากอาหารการกินครับผมบีบ
ไม่ได้จะจัด
อะไรจะจัดเอา โอ้ย อาซืดอาซืดอาซืดเลย
มันบีบง่าย ทำแบบนี้มันบีบง่าย
ครับ คือจะบีบในถ้วยก็ได้ครับนะแต่ว่าจริงๆงั้นถ้าวิธีที่ถูกต้องคือควรจะบีบในถ้วยเพราะว่า บางทีปลวกหินนะครับมันจะทำปฏิกิริยากับมะนาวอันนี้ที่ทำให้เละคือ
ปิดเลย
บางทีก็ไม่ถูกต้องครับผม
ไม่ทุกวิธี
ไม่ทุกวิธีจริงๆก็ควรจะบีบใน ภาชนะอื่นครับเรื่องนี้มันนี้มะนาวนี่มันจะกัดอันนี้คือทำให้เละว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ถูกต้องแต่ถ้าไม่เละครับผม มันจะกัด มันจะกัดหินอาจจะมีตะกอนของหินติดเข้าไปในน้ำจิ้มครับผม
อ๋อ เป็นไปได้เป็นไปได้
ครับผม
เป็นไปแล้ว
ครับแต่หินนี่มันเป็นหินดีสมัยก่อนครับผม มันไม่ใช่หิน แบบกรอกหินสมัยไหมแต่กรอกหินสมัยไหมนี่คือ มันจะอ่อนครับผมหินอ่อนหินอ่อน
นี่เนี่ยลงไปเลย
ครับผมเอาเลยครับนี่แน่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 
นี่แน่นี่แน่
นี่แน่
นี่แน่นี่แน่
ต้องจอน
นี่แน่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 
ผมโอเคครับ ก็ ถ้ามาไรแต่ว่าไรเกลือกันครับคือเกลือนิดหน่อยแต่ว่าน้ำปลาเยอะตะกี้ เพราะว่ามันจะได้มีน้ำ เวลาการทำน้ำจิ้มถึงเพิ่มเกลือนี่คือจะทำให้เข้มข้นเพราะน้ำปลาจะไม่เข้มข้นมาก
ชิมเลยดิ
ชิมกลางทีนึงครับผม
เออ โอเคเลย
จิ้มกลางทีนึง
ไปเลย
ของป้าเลย
อร่อยเลย
ได้
น้องกันว่าได้ปักกี้ไหม
ครับผม
กี้ครับ
ปักกี้ครับผม
ก็เดี๋ยวไปชิมน้ำจิ้มไปแล้ว
ครับ
รู้เลยว่าคาดอะไร
อ๋อ
คาดปักกี้
ปักกี้ครับ
กินตึงปีแล้วดิกินตึงไปตอกกินตึงทุกคนเลยนะ
เฮ้ย เวลากินมาเราจะนึกถึงครับผมจะไม่ตัวอาหารครับนะ
โต้เลยครับ
โอ้โต้เลย
หวานเลย
อยู่
กินได้แล้วตึงโต
อ๋อไม่ตรงนี้อยู่ว่างไกลนะครับ
ไอ้ยาเจ้าได้ปีไม่ได้อยู่ไอ้แก
ครับอยู่ว่างไกลตรงนี้ไอ้ยา
จะได้เลย ได้เลยกู ถึงก็แต่เดี๋ยวเราลาดน้ำปลาในนู้นแล้วกินนะในกุ้ง
ใช่ใช่
มันดีกว่า
ครับผม โอ้โหไปเลย
โอ้โหโอ้โห
โอเคตักซึบ โอเคครับกุ้งปั้นไปประมาณ3 นาทีครับท่านผู้ชม
เทียครับโอเค ลิ้นน้ำ
โอ้
อืมจะลิ้นยากเลยเพราะว่า
ครับ
กุ้งมันจะไหล โอเคถึงก็ตักแค่นี้เลยกู
ได้ตักแบบน้อยๆครับ
อ่า
เดี๋ยวเรา ตามด้วยนี่ไหนครับผม นี่ไหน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 
นี่เนี่ยมันอร่อยจริง
นี่เนี่ย ครับมันอร่อยครับผม
แน่นอนจริงๆเลยนี่เนี่ย
ครับ อันนี้ก็เรียกว่าเจน้ำปลาของแท้ครับ
เจน้ำปลาของแต่
ตัก
น้ำจิ้มราด
น้ำจิ้มราด
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
น้ำลายเตะกู
ครับ ราดคิด
โอ้โห
แน่นๆมาเลยกูแน่นนะ
โอ้ร่อยนะ
โอ้
โอ้โห
ร่อยนะ
โอ้โห
ร่อยนะ
โอ้โห
ร่อยนะ
โอ้สุดยอด ครับ
อันนี้แน่นๆมาเลยกู
เน้นๆเน้นๆเลย
นี่เซิร์ฟได้เลยนี่กูเนี่ย
ครับนี่ความเรียบเลยครับผม
มันจัดจัดอะไรครับ
ประเมินราคาไม่ได้ครับประเมินราคาไม่ได้
เดี๋ยวเราจัดแน่นๆมาเลยนะ
จัดเน้นๆตึงๆมาเลยครับผม
มาเนี่ยต้องกินให้จัดเย็น โอเคได้
ได้กันนะครับ
น้ำจิ้มปิดกุ้งหมดแล้วกู
ครับผม นี่ก็เอาไว้แต่เดี๋ยวไว้จิ้ม
จิ้ม กุ้งอบเกลือ
ใช่ใช่
อ๋อ
กุ้งอบเกลือ
อันนี้กวางแป๊บไหนแม่แล้ว
วางเป็นในว่าครับผม กินในใจ
ไม่บอกเลย
ครับไม่บอกใครกูไม่เก่งแต่กูไม่บอกใครครับผม กูไม่ตำเป็น
หิวเลยนี่กูหิวเลย
เยอะจังครับ
หิวเลยหิวเลยเดี๋ยวเล่นเนี่ย
ให้มันน้ำมันจะเฉยๆหน่อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ครับปัน ต้องตัว
ตัวเดียวต้องตัว กูจะเอามันเรือ
กูจบต้องตัวครับ
สังเกตได้เลยว่าโกมิดิวเพราะว่าชิมเร็วโกมิชิมเร็วแต่บุจุมได้เม็ดเลย
คือ จะยิ้มเดียวได้ยิ้มหลายคน
อ๋อ
นี่ครับ อย่า
<laughs> อืม ซีดเลยกูซีดซีด อืม ซีดเลย
เอาอย่าสุดยอดเลย
ก็กินกันมันนี้เลยนะ
กับเนื้อมันเด้งหวานเลยครับผม
อืม
สุดๆเลย
เดี๋ยวเหนื่อย
อย่ารุดเลย
<laughs> กูกินที่ต้องตัวดู มันว่าร้อยว่า
ต้องตัวเลยใช่ไหม
ครับ กินแบบว่ายังของมีเยอะอันกู
โอ้
กินแบบหยับ
คงมีเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆก็มีเยอะนะครับ
มันหวานมันนุบนะคุณนะ
เนื้อกุ้งนี่ โดยการรสกับท่านผู้ชม อย่ามัน กัดนึงมันจะโชว์โชว์ควัน
กรุบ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 
ตึกๆนึบๆซึ่ง
มัน
ผสมผสานกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับมีความเผ็ด เปรี้ยวเค็มอย่า ฟินสุดๆเลยครับผม
ว้าวเลย สดจืด
อายะปานัดก็
ไป
ลองตั้ม กินกันเลยครับในช่วงปีใหม่นี้ครับมีเวลาท่องเที่ยวกันไล่คนไล่ตัน ไล่คนไล่ตันตอนนี้ก็ไปเที่ยวจังไม่มั่งเที่ยว ปากอีสานมั่งปากกลางมั่งเนี่ยก็เที่ยวกันกับปากใต้มั่งแล้วแต่ครับ
อืม ครับ
กับประเทศไทย บ้านเราอุดมสมบูรณ์ครับผมอย่างอาหารการกิน
ครับครับ
ช่วงเทศกาลก็อาหารอาจจะเป็นนะคิดครับ
<laughs> ปกติปกติ
แต่อยู่กับครอบครัวก็ทำกับข้าวกับปลาหรือว่าอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ครับนะอย่าลืม
ครับครับอย่าลืมอย่าลืม
กลับบ้านนะครับนะกลับบ้านอะไรมั่ง
ครับครับครับ
อันนี้ไม่กูมิดบอกตัวเอง
เลย
ครับ คือกูมิดบอกตัวเองรับบ้านมั่ง
<laughs> ครับ
นี่กูมิดนี่3 เดือนนะไม่กลับบ้าน
อ๋อ
ก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนี่ยแต่จะทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่นะคิด
ครับครับ
เดี๋ยวอบกุ้ง ทำกุ้งอบเกลือทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่นะคิดครับ
อ่าต่อนะ
ครับผมโอเคครับ
โอเค นี่คือกุ้งเนี้ยเอาไปอบเกลือแต่เดียว
ครับผม
ทีเนี้ย
ครับอันนี้ก็
ตะกำหมดเลยตะกำหมดเลย
ครับผม เอ้ย
ไปปฏิเสธนะ
ไม่ปฏิเสธเลย
อือหือ
เรือ
ปานไหมปาน
ปัน
ไอ้ยานึกเห็นน้ำจิ้มแล้ว นึกถึงหัวยัง
ไอ้
ยักยังงัวแล้วนะ อืม
ยอ
รสชาติ
หวานเผ็ด เปรี้ยวเค็มมัน
โอ้
กลมกล่อมจังเลยครับไม่คือตีแรงไม่ปานนังคือเอาเลย
อ๋อคือย่อเปิดจะกินเลย
ครับกินเลย
อืม
ไอ้ยา
อืม
น้ำจิ้มไรเดินตั้งเลย
<laughs> ปานไหมปาน
ปัน
มันออกไปมัน
มัน
ร้อย ครับปรุงสด ร้อยมากๆเลย
อืม มันแบบกินขึ้นเลยครับ
ครับไอ้
อืม อืม
ฟินเลย
ฟินาเล่
ฟินอะไรเลยไอ้
ฟินาเล่เลย
ครับผม
แล้วกำหมดเลย
เนี่ยอย่างนี้ต้องซ้ำไม่ซ้ำไม่อยู่นะ
ครับ ดูนึกได้ว่ากุ้งเนี่ย
ครับ
ความรสเนี่ย มันรับปัจจัยถึงความรสเลย รู้เลยว่ารส
ครับ
นี่ไง มันฟูมันเลยก็ว่าฟูฟู อืม อืม
ฟินโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีความ
สวัสดี
สวัสดี
สุขมากๆเลย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
ครับผม
ปานไหม
ปัน
โอเคครับผม
ปัน
นี่เป็นกุ้งแบบเดี๋ยวก็อบเกลือนะ
โอเคปาน
ก็เนี่ยครับรสความรสเนี่ยที่ว่าเนี่ย
ครับสดจริงๆตัวคงจะใส่วิ่ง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 เลยครับ
มันใสกู ตัวใส จริงจริงจริง
ครับ
ไป
สวัสดีปีใหม่ครับ
กับผม กับผมครับ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวทำกุ้งอบเกลือให้ไป เดี๋ยวแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวกินข้าวเดี๋ยวทำกุ้งอบเกลือให้
ได้ได้ได้
ครับครับแป๊บเดียว2 นาทีกุ้งอบเกลือ
เมนูกุ้งอบเกลือ
ครับไอ
ก็เราใช้เกลือเม็ดนะครับแต่เราตำ
จะ
ให้เป็นเกลือผง
เป็นเกลือหวานของปัตตานีครับ
ครับผม
กินดีจริงเกลือนี่ยอมรับเลย
ในระหว่างที่
โอเค
อย่า โอ้
โอเค
ยังไม่หยุด
โอเคโอเค
ได้ได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ่า
มันคือตั้งกระทะให้ร้อน
ครับ
ใส่กุ้งลงไปเลย
อ่า
ปิดฝา ปิดไฟเบา
เมนูนี่ไงว่าทอดไข่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
ไงวะ
ไงว่าไข่เจียว
ๆเฮียน้ำเย็น
ทำไปครับโอ้
อ๋อครับถูกเลย
ระวังมือนะครับ
ลองมือมันจะเต็งมือใช่ไหม
คือ ให้มันก่อนนะ อย่างงั้นมันจะได้กะละมังนี่ก็คลุกเลย
อ๋อคลุกเลย
คลุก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 เลยเดี๋ยวนี้มันควัดไม่ได้ เนี่ยน้อยๆที่ไหน
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่รู้ตะเก้าเปล่า
ก็ไม่ก็เตี๋ย
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว ปิดกว้าครับ
ปิดกว้าไอ้ยา
ไอ้ยากว้าปานเลย
กว่าเหล็กเกินไปเด้
ปาน
อืม อ่ะ
เริ่มเรื่องเลยครับ
นะก็เลยปิดไปเลยเลย
โอเค โอเคกับปลอมไหมครับ
พร้อมครับ
ได้
ไปเลยนะ
ครับ ย่อเรื่องแบบเลยครับ
หยิบนวดเลยครับหยิบนวด
อยู่นะ
หลอดครับ
นี่มีน้ำน้อยๆร้อย
ปัดข้าวนะคุณ
ครับอันอย่ากัดเกาเลยครับ เฮ้ยปาน
แน่นอน
ปลอมเรียบกับ ปลอมเรียบปลอมเรียบปลอมเรียบปรุงรส
ขอบใจครับ
ไม่อย่ามาขอมาหลังบ้านก็
<laughs> ร้อน
Lại là phát triển bắt cái gì bắt cái nhân cầu và các kiểu mà một cái nhân gì bầu
ตั้ง
chi sao bạc quay chuyện cậu rồi lấy mà
ก้าวว่าน้ำแม่เด้อ
ไก่ที่คือมาเขา บอกว่าเอ็นทีเป่า มาคุยยังยัง
ไก่ใจ
หมดเลย มาแต่ไหนไม่รู้บางทีเอ็นทีว่า
มา
ไม่ละไม่ อ๋อร้อน
เรียบปองกินแม่กันกัน
เล่นคอยหรออีเล่นกุ้งว่ะ อ่าโดยอ่าโดย อ่าโดยอ๋อไม่ว่านั่นตักจัด
ต่อไปเราเอ้ยแล้วเมนูมักจังวะนี่
อันนี้ เมนูเด็กๆครับ
อ๋อเด็กๆอ๋อเด็กๆชอบ
เราว่า
ครับ
มีว่ากุ้งกลางกุ้งเรื่อยๆอยู่
อ๋อ
จัดการ กลาง
อ๋อนี่กังกุ้งว่ากุ้ง โอ้ร้อยเลยนี่ครับ ร้อยเลยร้อยเลย
จะพัดไปก่อนซิวตะกี้
ครับเอาเลย ครับ จำได้
ซิวขาว
ซีอิ๊วขาวอันนี้ปลาไก่ม่วงครับผม
ครับ
ปลาไก่ม่วง
แต่ไม่ต้องให้หมักเนี่ยพัดแล้วหอมบ่
อ่า
หอมไหนกู
ครับครับ
หอมไหนไหม
เอาเลยเอาเลย
หอมไหนก็ติ๊กกลางหมดเลย
อ๋ออันนี้เขาตั้งหยุดตั้งหยุด เขาตั้งยศครับผมท่านผู้ชมอ๋อ โอ้กุ้งนี่เนี่ยจริงกินได้ไหมนะ ไอ้ยนี่กาปัดว่ากุ้ง
แน่นอน
เดี๋ยวกาปัดมันกุ้งไงนะมันกุ้งมันกุ้ง
แต่หอมเดี๋ยวว่าตุ่ม
ไม่มันร้อยมันร้อย
เราไม่กิน อะไรอะไรอะกู มันกุ้งดิบ
อ่าใช่
มันอะไรตะกี้ เนี่ยได้แล้วมันได้มีความหอม
โอเคครับลองจิ้ม